สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะลึกคอมเมนต์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนและข่าวสารดีๆของประเทศไทยกันไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook Amazing World Culture Club ได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ อย่ามากัมพูชา หนุ่มต่างชาติรีวิวกัมพูชา มีขยะอยู่ทุกที่ อย่ามากัมพูชา มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์คลิปพร้อมระบุว่า When foreign tourists review travel in Cambodia วงเล็บขแม เมื่อนักท่องเที่ยวต่างชาติรีวิวบ้าน ป้าข้างบ้านเราจุดๆๆคนไทยไม่อยากรีวิวเยอะ เดี๋ยวป้าจะบอกว่าเรานั้นอิจฉาอีก ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า หมดสภาพประเทศด้อยพัฒนา โตไปไม่เขมร ฮ่าฮ่าฮ่าถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า วัณณธาตุอินเดียมันอยู่ในสายเลือด ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าการทิ้งขยะเป็นวัฒนธรรมที่ชาวเขมรช่วยกันรักษาไว้ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าประชากรก็ทำตัวเหมือนขยะ พวกนี้น่ะมันไม่มีคุณภาพ สมองกรวง ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า และงงมากที่ดีๆน่ะเป็นระเบียบหน่อย มักจะเป็นจังหวัดติดชายแดนไทย แต่เมืองท่าอ่าว ติดทะเล ติดแม่น้ำ ไงออกมาสภาพ จุดๆๆ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเดี๋ยวเขมรมันจะบอกไทยจ้างฝรั่งมาทำคลิปให้เขมรเสียหาย ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ประเทศที่เจริญและประเทศที่พัฒนากว่าชนชาติอื่นๆ กูละงึดนะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าจิตสำนึกยังไม่พัฒนากันเลย จะพัฒนาประเทศได้ยังไง ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า คลิปล่าสุดที่ฝรั่งคนนี้เพิ่งไปมาโดนเขมรขู่ตามฆ่าด้วย สะทุนสุดๆ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าข้างบ้านเอารูปเก่า แปด ปีที่แล้ว มาใส่พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อันนี้พศไหมครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าแอบอ้างกันเข้าไป พอเจอของจริงน่ะเข้าไปน่ะเป็นไง สมน้ำหน้า ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า มันเป็นวัฒนธรรมของเขาที่สืบทอดกันมานับพันปี ของดีเมืองเขมรนะนั่น นักท่องเที่ยวนะไม่รู้เรื่องเอง เง้อ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า แดกตรงไหนคงจะทิ้งตรงนั้น ตรงแคมป์คนงานก่อสร้างน่ะก็สภาพนี้เลย ลองไปหาดูนะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ฝากถึงนักท่องเที่ยวที่ไปเขมร อย่าเผลอกันเชียว ท่านอาจจะตกเป็นอาหารเย็นก็เป็นได้ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่บอกว่า อย่าไปเขมร หรือไม่ก็น่ะ จะไม่ไปเขมรอีกเลย ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ควรจะแนบลิงก์ด้วยนะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าสักพักมันก็บอกว่าในภาพนั้นไม่ใช่บ้านเมืองมัน ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าประเทศนี้ดีจังไม่มีหมาแมวจรจัดเดินไปเดินมาเลย ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับความคืบหน้ารวบหนุ่มกัมพูชาลอบใช้ เอ็ม โฟร์ ไม่จ่ายเงิน สองร้อยหกสิบหก เที่ยว สารภาพสิ้นอ้าง เห็นรถไม่ติด เมื่อ สาม กรกฎาคม พลตำรวจโทจิรภพภูริเดช ผบชก.ได้สั่งการให้พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว ผบก.ปปป.รรท ผบก.ทล.และเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมนำโดย ร้อยตำรวจเอกสิงหโรจน์สืบส่งร่วมกันจับกุมนายเตินนัวอายุ สามสิบสอง ปี สัญชาติกัมพูชา ด้วยกล่าวหาว่ากระทำการความผิดตามฐานเป็นบุคคลต่างด้าวทำงานวงเล็บพนักงานขับรถ เหนือจากที่มีสิทธิ์จะทำได้หรือผิดเงื่อนไขตามกฎหมายกระทรวงแรงงานเรื่องกำหนดงานที่คนต่างด้าวทำงานและใช้ยานพาหนะทางหลวง หรือสะพานโดยเจตนาหลีกเลี่ยงค่าธรรมเนียมจับกุมบริเวณด่านเก็บค่าผ่านทางพัทยาตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีเมื่อเวลาตีหนึ่งสามสิบนาทีที่ผ่านมา สืบเนื่องจากตามนโยบายของกรมทางหลวงและสั่งการของพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว รรท ผบก.ทล.ให้ทุกสถานีตำรวจทางหลวงออกกวดขันจับกุมรถยนต์ที่ใช้ป้ายทะเบียนปลอมและรถที่มีการค้างชำระค่าผ่านทางระบบ เอ็ม โฟร์ เป็นจำนวนมาก เนื่องจากทำให้กรมทางหลวงสูญเสียรายได้ที่นำมาพัฒนาซ่อมแซมปรับปรุงถนนสะพานที่อยู่ในความรับผิดชอบซึ่งในช่วงที่ผ่านมามีการจับกุมรถป้ายแดงปลอมรถที่ค้างชำระค่าผ่านทางไปแล้วจำนวนหลายรายนั้น ล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมได้รับการประสานจากเจ้าหน้าที่ด่านเก็บเงินค่าผ่านทาง เอ็ม โฟร์ ถนนทางหลวงพิเศษหมายเลขเก้าแจ้งให้ทราบว่ารถกระบะยี่ห้อโตโยต้ารุ่นรีโวทะเบียนป้ายแดงจังหวัดชลบุรีซึ่งเป็นรถทะเบียนที่มีการค้างชำระค่าผ่านทางอยู่ในกลุ่มยอดสูงสุด ยี่สิบ ลำดับแรกยอดค้างชำระจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยหกสิบหก เที่ยวรวมค่าผ่านทางและค่าปรับเป็นจำนวนเงิน เจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ บาท ใช้ด่าน เอ็ม โฟร์ แล้วไม่ชำระค่าผ่านทางอีก เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมจึงทำการสกัดจับและพบรถคันดังกล่าวนั้นบรรทุกผักบริเวณด่านเก็บค่าผ่านทางพัทยา ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี จึงเรียกตรวจสอบพบนายเติน นัว อายุ สามสิบสอง ปี สัญชาติกัมพูชาพนักงานขับรถแสดงตัวเป็นผู้ขับขี่ ตรวจสอบป้ายแดงพบว่าเป็นป้ายแดงจริง และมีคู่มือถูกต้อง สอบถามนายเติมรับว่า รับเป็นลูกจ้างรับขับรถขนของจากตลาดสี่มุมเมืองไปจังหวัดชลบุรีที่ผ่านมาได้เข้าช่อง เอ็ม โฟร์ สายเก้ามากกว่า หนึ่งร้อย ครั้ง และยอมรับว่าไม่เคยจ่ายค่าผ่านทางเลย โดยที่ปกตินายจ้างจะให้เงินค่าทางด่วนมา แต่เห็นว่าช่อง เอ็ม โฟร์ รถไม่ติดและไม่มีการเรียกเก็บเงิน จึงใช้ช่อง เอ็ม โฟร์ มาโดยตลอด โดยไม่เคยชำระค่าผ่านทาง จากการตรวจสอบเอกสารพบว่านายเติมมีใบขับขี่ชนิดส่วนบุคคลชั่วคราว และเอกสารใบอนุญาตการทำงานระบุ งานกรรมกรและงานทุกประเภทที่ไม่ได้มีประกาศห้ามคนต่างด้าวทำ ซึ่งงานขับขี่ยานยนต์นั้นเป็นอาชีพที่ห้ามคนต่างด้าวทำ เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมนั้นจึงแจ้งข้อกล่าวหาให้ทราบและแจ้งสิทธิตามกฎหมาย นำตัวส่งพนักงานสอบสวน สภ.หนองปรือ ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ซึ่งภายหลังนะครับที่ข่าวนี้ถูกแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่ามันต้องจับผู้ครอบครองรถด้วย ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าขับรถไม่รู้ข้อมูลเลย อืม ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่านายจ้างต้องรับผิดชอบบานเลยนะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าแล้วมันมีตังจ่ายเหรอ เอารถเป็นค่าปรับแทน มึงทำไปได้ยังไงวะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าส่งกลับไป ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าหย่อนยานมาก มันน่าจะจับได้ตั้งแต่สามรอบแล้วป่ะ หรือขึ้นป้ายแค่ขู่ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่ากัมพูชาแล้วขับรถได้ไง มีใบขับขี่เหรอ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าต้องดำเนินคดีนายจ้างด้วยไหม ผิดไหม ให้คนต่างด้าวมาขับรถ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook Amazing World Culture Club ได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ เรากำลังจะบอกว่าเมืองต้องคำสาปของเพื่อนบ้านมีจริง ตั้งแต่การโค่นราชบัลลังก์ของกษัตริย์วรมันจากที่มีจารึกคำสาปแช่งในศิลา เริ่มต้นจากนครวัดที่ลบคำว่าสยามออกมาจากกำแพงก็เกิดอาเพศมาตลอด หนึ่ง ปี สองพัน ห้าร้อยห้า เขมรยึดปราสาทเขาพระวิหารไปจากไทย ทั้งๆที่ทางขึ้นอยู่ฝั่งไทย สถูปคู่ในการประกอบพิธีกรรมอยู่ฝั่งไทย สระน้ำศักดิ์สิทธิ์ชำระบาปอยู่ฝั่งไทย คนเขมรเริ่มหนีมาทำงานที่ไทยเยอะขึ้น ปราสาทเขาพระวิหารเริ่มร้างไร้ผู้คน ขาดศรัทธา ผลพวงจากการลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เกิดอาเพศ สอง เขมรแดงยึดอำนาจในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เกิดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ สังเวยชีวิตประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ล้านคน สาม เขมรเสียเกาะตรอดให้กับยวนโดยสมเด็จฮุนเซนเมื่อ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เพื่อเป็นเครื่องตอบแทนที่เวียดนาม ยกกองกำลังมาช่วยขับไล่เขมร สี่ พื้นที่ทางทะเลลดลง หน้าอ่าวของเขมรโดนปิดทั้งสองด้าน ทั้งเกาะตรอดของเวียดนาม และเกาะกูดของไทย จนเกิดข้อพิพาททางทะเล และเรียกร้องคืน แต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จ ห้า สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เคลมกระทงอีกก็เกิดเหตุสังเวยชีวิต สี่ร้อย คน หก พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เริ่มไล่เคลมวัฒนธรรมไทยเป็นขบวนการ จนเกิดข้อถกเถียงว่อนโซเชียล และเกิดทุนจีนและทุนจีนเทาเข้ามาสร้างเมืองแล้วทิ้งไป จนเป็นเมืองร้าง ประชาชนในพื้นที่เริ่มหนีออกจากพื้นที่ มายังฝั่งประเทศไทยมากขึ้น เจ็ด ปัจจุบันเริ่มเรียกร้องสิทธิ ด้านแรงงาน ค่าแรง การรักษาพยาบาลการศึกษาจากไทยมากขึ้น แฮชแท็ก เขมรต้องคำสาป แฮชแท็ก ประชาชนจะแห่หนีออกจากเมือง ซึ่งภายหลังนะครับ ที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า โบกปูนทับ หรือขูดออก หรือกระเทาะออก เห็นว่ากันหลายคนไม่ตรงกันเลย ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ถ้าไม่มักง่าย เคลมมวยไทย เขมรน่าจะอยู่ที่ดีกว่านี้ เวรกรรมนั่นแหละ เป็นอย่างอื่นไม่ได้ อยากจะเหยียบหัวคนอื่นขึ้นมากลับกลายเป็นต้องอยู่ใต้ตีนเขาตลอดไป ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า มวยนี่ละเป็นจุดเริ่มต้นของคนไทยทั้งชาติลุกฮือ แต่ก่อนน่ะก็แค่ว่ากันไปว่ากันมาในเฟซ ใน TikTok YouTube แต่ตัดมวยไทยออกจากซีเกมเท่านั้นละไทยลุกฮือ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า สันดานทาสเหิมเกริม กำเริบเสิบสาร ครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า สาเหตุมันเริ่มตั้งแต่หลังพระเจ้าชยวรมันที่เจ็ดแล้วครับ ตอนนั้นน่ะ วัฒนธรรม พุทธศาสนาเติบโตถึงขีดสุด แต่หลังจากนั้นมีการกลบเกลื่อน ลบล้างวัฒนธรรมพุทธให้หายไปโดยสิ้นเชิงแทนที่ด้วยวัฒนธรรมฮินดู นี่อาจจะเป็นสาเหตุให้พระเจ้าชยวรมันที่เก้าถูกโค่นบัลลังก์เพราะกรรมแต่หนหลัง ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ